สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยครับผม ชาติ Laws coins garden นะครับ วันนี้มี ครับวัตถุมงคลนะครับผมมาให้รับชมอีกหนึ่ง องค์หนึ่งรุ่นนะครับผมเป็นพระพุทธสิหิงค์ครับผม เป็นพระประจำเมืองนะครับ หลายๆเมืองนะครับ แต่นี้เป็นพระประจำเมืองที่นครศรีธรรมราชนะ สร้างเมื่อปีสิบ ปีหกสิบนะครับ ปีสองห้าหกศูนย์ สิบกันยายนสองห้าหกศูนย์นะครับ เป็นพิธีเปิด น่าจะเป็นหล่ออนุสาวรีย์ยิ่งใหญ่นะครับ เพราะว่าท่านสมเด็จพระสังฆราชองค์ปัจจุบันนะครับ เป็นประธานในพิธีด้วยนะครับผม ออกด้วยกันทั้งหมดหลายชนิดโลหะนะครับผมที่เห็นอยู่นี้เป็น โลหะ ขันหิน โบราณนะครับ เป็นอีกหนึ่งชนิดโลหะนะครับ มันก็จะมีทั้งขันหินมีทองแดงนะครับ อาจจะมีเงินมีทองคำขึ้นไปด้วยก็ได้นะครับ แต่ที่ผมเจอมา มีทองแดงแล้วก็ เนื้อขันลงหินนี่แหละครับ อ่าอันนี้เป็น ด้านหน้านะครับผมสวยงามจริงครับผม นึกว่าทองคำครับ ใต้ฐานก็จะมีหมายเลขกำกับนะครับนี่ครับ หมายเลขอะไรก็ไม่รู้ครับเก้าสี่สามหรืออะไรสักอย่างหรือห้าสี่สามนี่แหละครับผม หรือน่าจะเป็นเรียงกลับนี่ครับ ด้านหลังนะครับผม มีตาออก สัญลักษณ์ของสมเด็จ พระสังฆราชนะครับผมมีกล่องกำมะหยี่ให้ด้วยนะครับ นี่ครับ นี่มีกล่องกำมะหยี่ครับ สวยงามครับน่าสะสมมากครับผม ท่านใดที่ต้องการจะสะสม ก็ศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับผม ได้เลยนะครับ เป็นวัตถุอีกมงคลอีกหนึ่งทางด้านภาคใต้นะครับผมเกจิแถวภาคใต้ ดังๆนะครับร่วมงานเกือบ ทุกท่านนะครับผมยังไงก็ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ ทุกท่านที่เข้ามารับชมชาติล้านเหรียญ Laws coins garden นะผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมขอบคุณครับ